เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้ทำงานพิเศษ อาชีพเสริม มีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำรุ่งมากๆ เรื่องของการงาน ยิ้มรอรับได้เลย ความสำเร็จของคุณกำลังจะมาเยือนแล้ว อุปสรรคปัญหาต่างๆ ก็จะคลี่คลาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี รักกันตลอดไป ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พูดคุยกับใครสักคนที่คุณกำลังเปิดใจอยู่ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงินเปรียบเสมือนน้ำไหล ผ่านไปแล้วผ่านไปช่วงนี้กระเป๋าของคุณรั่วนั่นเอง เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะต้องเหนื่อย คุณจะต้องท้อ และทำงานหนักมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี เป็นคู่คิดให้กันและกัน ส่วนคนโสด โสดบ้าง มีความรักบ้าง ช่วงนี้ลุ่มๆดอนๆ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณลอยตัวราบรื่นดี แม้ว่าจะมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายบ้างก็ตาม เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ คุณจะต้องประสบความสำเร็จตามที่คุณคาดหมายเอาไว้ ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยก็ตาม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความสัมพันธ์ไม่ถดถอย ความสุข ความสมหวังชีวิตคู่กำลังไปได้สวย ส่วนคนโสด โสดไปก่อนดีที่สุด ทำงานเก็บเงินไปก่อนนะจ๊ะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน ดวงการเงินของคุณดีมาก มีรายได้เข้ามาตลอด หากวางแผนการเงินดีๆ ก็จะมีเงินใช้เป็นกอบเป็นกำ เรื่องของการงาน ดวงการงานของคุณโดดเด่นมาก หากจะทำอะไรอาชีพใดก็แล้วแต่ ถ้ามากกว่าหนึ่งอาชีพแล้วแล้วก็หนทางแห่งความสำเร็จเยอะมาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้น ส่วนคนโสดตอนนี้แนวโน้มว่าจะได้พบรักครั้งใหม่ในเร็ววันนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน การเงินคล่องตัว เพราะช่วงนี้มีงานดี แถมยังสำเร็จอีกด้วย เรื่องของการงาน ดวงการงานของคุณ งานดีงานเด่นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ผู้ใหญ่เจ้านายให้การอุปถัมภ์ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่มีอุปสรรคขัดขวางเรื่องของความรัก ส่วนคนโสดตอนนี้ได้เวลาย้ายออกจากหมู่บ้านคานทองแล้ว สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน ดวงการเงินของคุณถือว่ามีโอกาสที่จะได้กำไรจากการลงทุนมาก เรื่องของการงานช่วงนี้การงานถือว่าปกติจะทำอะไรก็ควรระวังบ้าง ภายในองค์กรมีเรื่องอึดอัดใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ถึงแม้จะขัดแย้งกันบ้างก็ตาม ส่วนคนโสด โสดไปก่อนดีที่สุด ตอนนี้ทำงานเก็บเงิน สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินดวงการเงินของคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรตอนนี้เป็นเงินเป็นทองไปทั้งนั้น เรื่องของการงานพยายามต่อไปความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น คุณต้องสู้และพยายามเพราะงานของคุณทั้งหนักและก็เหนื่อย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ถึงแม้จะมีอิจฉาหรือพ่อแง่แม่งอนกันบ้างก็ตาม ส่วนคนโสดใกล้หมดโควต้าโสดแล้ว เพราะโลกจะเหวี่ยงคนดีๆเข้ามาให้คุณ ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ